สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ 27 นะครับ ขออภัยครับ 26 นะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาแต่เลขวิ่งนะครับ ส่วนตัวจับของเราไม่เข้าเลยนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับเลขวิ่งสูตรนี้นะครับ ส่วนตัวจับจะหาวิธีให้ใหม่นะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้เราให้ไว้ที่ 56 นะครับ ผลรางวัลออก 610 นะครับ 610 06 เข้าที่เลข 6 นะครับ เรามาคำนวณกันต่อนะครับ ในงวดวันที่ 26 นะครับ ผลรางวัล6ตัวออก 510 610 นะครับ หลักพันคือเลข 0 นะครับ หลักร้อยคือเลข 6 บวกกัน 3 ครั้งได้ 8 นะครับ หลัก 10 คือเลข 1 หลักหน่วยคือเลข 0 นะครับ บวกกัน 2 ครั้งเป็น 0 เราก็ได้ 0 บวก 8 เป็น 8 นะครับ 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 0 เป็น 9 นะครับ เราก็ได้ 9 กับ 0 นะครับ เป็นเลขเด่นบนล่างในงวดถัดไปนะครับ เด่นที่ 9 กับ 0 นะครับ งวดประจำวันที่ 26 เมษายนนะครับ ทีนี้เราลองมาดูสูตรใหม่กันนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่าคิดไว้หลายสูตรนะครับ แต่ก็ลงให้ทีละสูตรนะครับ เพราะว่ายิ่งลงเยอะก็ยิ่งสับสนนะครับ เรามาดูสูตรนี้กันนะครับ ได้เลย นี่นะครับ จะเขียนด้วยดินสอนะครับ สูตรนี้นะครับคำนวณได้ 2 กับ 7 นะครับ ออก 9 7 นะครับ ออก 7 6 9 7 มา 7 นะครับงวดต่อมาได้ 4 กับ 9 ออก 9 2 2 3 9 นะครับ เข้า 9งวดต่อมา 8 กับ 3 นะครับ ออก 6 9 5 9 6งวดนี้ผิดนะครับงวดต่อมาได้ 2 กับ 7 ออก 7 2 0 5 7 นะครับ มา 2 ตัวนะครับงวดต่อมาได้ 4 กับ 9 นะครับ ออก 9 9 3 7 9 มา 9 นะครับงวดต่อมานะครับได้ 8 กับ 3 ออก 0 ออก 9 2 7 8 9 นะครับ มา 8งวดต่อมาได้ 8 กับ 9 ออก 1 4 8 1 1 นะครับ มา 8 นะครับงวดต่อมาได้ 2 กับ 7 ออก 5 9 7 5 5 มา 7งวดต่อมานะครับได้ 0 กับ 5 นะครับ ออก 0 4 1 5 0 มา2ตัวนะครับ งวดต่อมาได้0กับ5ออก0 2 8 0 7นะครับมา0งวดต่อมานะครับได้0กับ5นะครับออก6 1 0 0 6นะครับ มา0นะครับ ทีนี้นะครับในงวดวันที่26นะครับสูตรนี้ได้2กับ7นะครับ วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งนะครับ6บวก6เป็น2นะครับบวกเพิ่ม5แต้มก็เป็น7นะครับ ก็ไปไล่ดูนะครับว่าได้จริงไหมนะครับ ทีนี้เราได้เลขไม่ชนกันก็ลองจับกันเลยนะครับจะมี92นะครับ92 97 02 07นะครับ ใน2ตัวบนล่างนะครับลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่26 เมษายนนะครับ ครับ ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับสูตรที่เดินต่อก็ ไม่อยากลงอะไรเยอะนะครับเพราะว่าก็จะสับสนกันไปนะครับ ก็ตามกันต่ออีกหนึ่งงวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ